ก็ดันเข้าไป แกร็บอ่ะทีนี้ส่องขึ้นข้างบน เดี๋ยวจะหมุนให้ดูว่าขึ้นไหม เอานะ โอเคแค่นี้ง่ายๆ
เตรียมตัวนะ พร้อมกันนะ One two one two three
ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ เปลี่ยนสายไมล์ moove นะครับ Honda moove นะครับ แล้วก็ บอกการ เปลี่ยนหลอดไฟหน้าทำยังไง ทีเดียวคลิปเดียวจบนะครับ เอาเฟิร์สจับให้หน่อย อ่ะก็นะครับ ขั้นแรกนะครับก็ถอด หูกระจกออกก่อน สองฝั่งแต่ผมถอดไว้ละ แล้วก็น็อตตัวนี้ สองฝั่ง อันนี้คือผมจะเอาแบบ เปลี่ยนหลอดไฟหน้าก่อนนะเปลี่ยนหลอดไฟหน้าอ่า สองฝั่งนะซ้ายขวา แล้ว ให้เอามือ ดึง ประมาณนี้ ง่ายๆนะครับ แล้วก็อันนี้แต่ว่าเนี่ยผมไม่ได้เปลี่ยน ไม่ได้เปลี่ยนหลอดไฟหน้านะแล้วก็เอามือจับตรงนี้เลย นี่เห็นไหม ตัวเนี้ยเห็นไหม แล้วก็หมุนลงมาเลย นี่ อันนี้สมมุติว่าผมถอดออกมาแล้วเอาหลอดไฟอะไร ส่วนหลอดไฟ ถ้าจะให้ง่ายๆอ่ะ หาเทปพันสายไฟพันมือ แล้วก็แตะตรงตูดหลอดไฟออกมา ทำยังไงเดี๋ยวให้ดูแป๊บนึง พันอ่ะพันให้เอากาวออกนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย เทปพันสายไฟอ่ะใช่ป่ะทีเดียวผมเอากาวออกเนี่ย กาวออกเนี่ย เนี่ย แล้วก็แตะออกมานะ เวลาใส่ก็ อย่าจับตรง ตรงหลอดไฟนะอย่าเอามือจับตรงหลอดไฟนะ พยายามจับตรงตูด แบบนี้ ไม่ใช่จับตูดแบบนี้นะ ไม่ใช่จับตูดแบบนี้นะจับตูดหลอดนะครับหลอดไฟแล้วก็หันเดือยตัวเนี้ย เข้าหาตัวเราตรงๆมันจะมี เขี้ยวล็อกของมัน อืม นี่ เรียบร้อย ทีนี้ แล้ว ขั้วตัวเนี้ยมันจะมีช่องห่างกับช่องถี่ เนี่ย หันตัวเนี้ยสองเขี้ยวที่มามันอยู่ชิดๆกันเนี่ยขึ้นบน แล้วไอ้ตัวขั้วสายลบตัวเนี้ยมันจะอยู่ อยู่ข้างๆฝั่งนี้ ก็หมุนเข้าไป ไม่ถนัดนะครับ ก็ขึ้นอย่างนี้ กด ดันเข้าไป ดันเข้าไป หมุนเลยนี่ อย่าลืมนะครับ เนี่ยยางตัวเนี้ย กันความเย็นเข้าไปหาหลอดไฟนะ ถ้าเกิดว่าหลอดไฟร้อนๆแล้วเจอความเย็นเนี่ยหลอดไฟมันก็จะขาดเร็วอ่ะทีนี้มา เรื่องเปลี่ยนหลอดไฟเสร็จละ นะครับทีนี้ เปลี่ยนสายไมค์อ่ะอันนี้สายไมค์คือความจริงอะสายไมค์มันจะเป็นอ่า รหัสข้างหน้าก็อันเดียวกันนะแต่อันนี้มันจะเป็น เค ห้าสิบ นะแต่เนี้ยคือเอาของสกูปปี้มามันจะสั้นกว่านิดนึง แล้วถามว่าใช้ด้วยกันได้ไหมมันได้แต่ว่ามัน มันจะตึงนิดนึงแล้วมันจะทำให้ขาดเร็วอีก แต่ว่านี่คือรถ พี่เนาะ ฮะ ทีนี้ ถอด เห็นไหมน็อต หนึ่ง สองสายขวา สามตรงนี้ แล้วก็จะตรงนี้อีก มันจะมีห้าตัวน่ะ ข้างใต้เนี่ยสองฝั่งเลยทีนี้ก็ งัดเลย เวลางัด นะ กดให้กดตัวนี้ลง ระวังนิดนึงนะมันจะ ต้องระวังนิดนึงกดลง เห็นไหมมันจะมีเขี้ยวล็อกตัวนี้ ไม่งั้นก็หาไขควงแบนงัดตรงนี้ ลง แล้วก็งัดออก อ่ะ ทีนี้ก็ดึงขึ้น ดึงขึ้น ดึงขึ้นมันจะมีกิฟต์หมดเลยนะพวกนี้นะ ดึงขึ้นเลย <laughs> เห็นไหม มันคลิปหมดเลย เนี่ยถ้าเอาตัวนี้ออกก่อนเห็นไหมมันจะมีออกงี้ก่อน ทีนี้ก็จะง่ายเลย อ่ะ ความจริงก็ต้องเอาตัวนี้ออกก่อน อ่ะ เลิกล็อกแป๊บนึง ทีนี้ก็หา ครีม ครับ จับตัวนี้ก็หมุนเลย อ่าหมุนเงี้ย อย่างเงี้ย ง่ายๆนะครับเนี่ย ขาดนะ ขาดนะ ทีนี้ก็มาทางข้างล่าง อย่าโฟกัสตรง กางเกงช่างนะ แล้วทีเนี้ย ถ้าเป็นของใหม่อ่ะ เรางัดอย่างนี้นะถ้าเกิดว่าเราใส่แล้วมันไม่ได้นะเราต้องงัดออกอย่างนี้นะแต่ถ้าเป็นของเก่าถ้าเราจะเปลี่ยนแล้วนะ ให้ดันเข้าอย่างนี้ แล้วก็เอาไขควง ดันเข้าไป งัดออกงี้เลย ให้มันแตกไปเลย ขาดนะ ขาดจริงนะครับ ขาดจริงๆ นี่ แค่นี้ นี่ ง่ายๆ ทำเองได้ แค่นี้ แล้วก็ ขึ้นเลย นี่มันจะมีช่องของมันก้มนิดนึง นะนี่ ขึ้นไปเลย ล่อนขึ้นไปเลย ล่อนขึ้นไปเลย แทงขึ้นไป แทง แยงแย่ เนี่ย ขึ้นมาเลยนี่เห็นไหมตรงเลย ขึ้นมาก็ใส่ข้างบนก่อนนะครับแล้วค่อยใส่ข้างล่าง นี่หมุน ถ้าเกิดว่าถ้าจะให้ดีก็ล็อกนิดนึงบางทีมือเราขับไปนะ มัน สะเทือนมันสามารถหมุนออกได้หลุด อ่าทีนี้เราก็เอาครีม จับ ขันล็อกเน้นนิดนึง อย่างเงี้ยแค่เนี้ย แล้วข้างล่างล่ะลงมาข้างล่างเลย มาข้างล่างก็ นี้ มันจะสั้นนิดนึงนะตรงนี้บอกไว้ก่อน นะ มันจะตึง ก็ดันเข้าไป แกร็บอ่ะทีนี้ส่องขึ้นข้างบน เดี๋ยวจะหมุนให้ดูว่าขึ้นไหม เอานะ โอเคแค่นี้ง่ายๆที่เหลือก็ ประกอบกลับคืนไปนะครับ ก็คลิปนี้ง่ายๆสั้นๆสำหรับใครที่อยากรู้ว่าวิธีการเปลี่ยน สายไมล์บางทีเราขับไปเนี่ยเราไม่รู้นะว่าระยะกิโลมันจะต้อง ต้องดูด้วยว่ากิโลเนี่ยจำเป็นเพราะเรามันจะต้องครบระยะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เช็คระบบต่างๆว่ากี่กิโลควรเปลี่ยนอะไรนะครับมันก็จะดีก็คือเราจะได้รู้ว่าระยะไหนควรเปลี่ยนอะไรนะครับอย่าปล่อยให้ขาดนานๆนะถ้าขาดนานๆไปเดี๋ยวเราจะไม่รู้เลยว่าระยะไหนมันเกินระยะมาน้ำมันเครื่องจะแห้งไปเลยนะ อันเนี้ย สำคัญมากนะครับ อ่ะ ประกอบ ก็ประกอบเข้าไประวังนะครับดูพวกกิ๊บพวกอะไรเช็คความ เรียบร้อยให้ดีนะครับนี่ กิ๊บพวกนี้อะไรมันก็ ดันเข้าไปให้มันเป็นปกติเหมือนเดิมอย่างเงี้ย อ่าทีนี้ก็ประกอบกลับคืนเข้าไปก็ง่ายๆนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ลองทำกันดูได้นะครับ อ่า ถ้าเกิดว่าใครเจอ ไมล์ไม่ขึ้นนะครับ ก็ลองดูนะครับลองเปลี่ยนดูกันเองได้ง่ายๆนะครับไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ สำหรับคนที่ เคยทำมันไม่ยากแน่นอนแต่สำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เคยทำก็อาจจะมีนิดนึงที่ว่าจะยากนะ นะครับ อ่ะก็ คลิปนี้นะครับหรือใคร ก็มีเพียงเท่านี้นะถ้าใครยัง ไม่เข้าใจตรงไหนก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูได้นะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เพื่อที่จะสอบถามปัญหาเกี่ยวกับรถอะไรก็มีเข้ามาเลยแต่ปัญหาเรื่องเงินอย่าปรึกษานะผมก็ไม่ค่อยมีเหมือนกันนะครับอ้าวสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับ สำหรับคลิปนี้ ถอดเปลี่ยนสายไมล์กับ ใครที่อยากจะเปลี่ยนหลอดไฟหน้า ถ้ามันขาดนะครับอ่าแล้วผมจะบอกทริคด้วย เวลาหลอดไฟหน้าทำไมไฟต่ำถึงขาดบ่อย อ่าผมจะบอก ขยับเข้ามา เวลาเราสตาร์ทเครื่องเนี่ยไฟต่ำมันจะติดตลอดทั้งกลางวันทั้งกลางคืน ผมจะบอกทริค กลางวัน เปิดใช้ไฟสูง กลางคืน สลับมาใช้ไฟต่ำ ฮ่าแค่นี้ มันก็จะเป็นการยืดระยะเวลา ของหลอดไฟได้แล้ว นะครับหรือเดี๋ยวนี้ มีสวิตช์สาม step ง่ายๆเปลี่ยนได้เลย ลองดูได้นะครับสวิตช์ปิดแล้วก็เปิดต่ำสูงอ่าอันนี้แต่ตัวนี้มันคือสอง step ก็คือมี ต่ำกับสูงแค่นั้น ถ้าใครไม่อยากเปลี่ยนก็อยากจะใช้แบบคงเดิม แบบติดรถออกจากศูนย์มาแล้วก็กลางวันไฟสูงกลางคืนไฟต่ำแค่นั้นครับผมก็คลิปนี้ เพียงเท่านี้สวัสดีครับ